BoBoiBoy แก๊งจิ๋วซ่าพิทักษ์โลก ตอนกอบกู้ดาวโลกตอนที่สอง
มาพิฆาต
โอ้ ขอบคุณสวรรค์ที่บ้านฉันยังอยู่ดี
นายกล้าดียังไงมาบุกโลกเดี๋ยวนายจะต้องเอ๊ะ
เฮ้ยเขาไม่สะทกสะท้านเลย
เมื่อกี้แมลงอะไรบินผ่านฮะ
ฮะวิ่งเลยฮันนา
ฮ่า นั่นไงแมลงที่ว่า ฮะ หายไปไหนแล้วล่ะ
เตรียมพบกับ
การรวมพลังของยอและฮอหมุนตัวความเร็วสูง
มัดโซนิกพิฆาต
ลูกเตะสุดยอดความเร็วสูง
ฮะ ก้าปูทรงพลังพิฆาต นี่ไง
กล้าดียังไงปล่อยเพื่อนของฉันเดี๋ยวนี้นะ อัศนีบาท เฮอริเคนพิฆาตยา
ฮะ ยา
ฮะ ชาโดว์ไทเกอร์ โจมตี
โอ้ดูนั่นสิเจ้าแมวน้อยน่ารักจังพวก รับมาเลี้ยงหรือว่าซื้อมา
กระเป๋าช่วยด้วย
เหรอ
ดาบอัศนีบาทย่าย่าย่า
โอ้ยเหมือนมีพายุข้างนอก ฝนคงตกหนักน่าดู
นี่แน่จริงก็ออกมาสู้นอกชุดเกราะสิ
ชุดเกราะเนี่ยนะเป็นเหมือนบ้านของฉันเลยจะออกไปได้ยังไงพวกนายก็มาหาฉันเองแทนซิพวกมาสิมาได้เลย
เฮ้ยขี้ขลาด
ถ้าไม่อยากเข้ามาในเกราะแล้วก็ฉันเอาเกราะไปหาพวกนายก็ได้ Spinning Shield
ปฐพีคุ้มภัย
Shadow Jumping
เออ
เหล็กนี่มันหนักเกินไป
ใช้พลังของนายสิ Gopal
เอ้ย จริงสินะจงเปลี่ยนเป็นซาลาเปา
เย้ เย้ ขอบคุณมาก Gopal
อะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเหรอ
<laughs> เจ้านายฉันบอกว่านายน่ะแข็งแกร่งแต่ฉันว่านายน่ะอ่อนปวกเปียกยังไงบอกไม่ถูก
เฮ้ย ใครกันเจ้านายแก
เฮ้ยเป็นความลับสุดยอดนะพวก <laughs> เอาละได้เวลาเจอกับพลังบทขยี้สามสิบตันของก้ามปู
ลูกปืนขนมปังฝรั่งเศส
ฮะ โอ้ขนมปังฝรั่งเศสขนมปังนี่อร่อยจังเลยนะ
ฮะอะไรนี่มันอะไรกัน
<laughs> ขี้โม้ไปเถอะเจอลูกปืนอาหารของฉันสักก่อน
ลูกปืนอาหารงั้นเหรอ
โอ้ย Gopal
ไม่ต้องห่วง BoBoiBoy ฉันจะเปลี่ยนเขาเป็นขนมปังกรอบเลย
ลูกปืนของเสีย
ลูกปืนขนมปังกรอบ
<laughs> ยิงปืนแม่นอยู่เหมือนกันนะเรา
<laughs>
เอ๊ะ
ทักษะการยิงปืนฉันก็แม่น ขนมปังกรอบหอมน่ากินจัง
เฮ้ยเกินไปแล้วนะเพื่อน
มัดปัตตภี
ย่า ย่า
โอ้ไม่คิดว่าเอเลี่ยนชุดเกราะจะแพ้ง่ายๆแบบนั้นเลยนะครับ
เราต้องรีบไปช่วยเขานะพลบศัตรูของศัตรูคือมิตรของเราในอนาคต อ้าวเอาอาวุธที่ซื้อมาเมื่อเช้าให้ฉันดูหน่อยสิ
เออครับเจ้านายขอนำเสนอชุดสูทซูเปอร์ฮีโร่ซีโร่ซีโร่บาโกโก้รุ่นพิเศษไม่เหมือนใคร
นี่แกซื้อชุดโรงละครสัตว์มาทำเพื่อ
เมื่อเช้านี้ ว้าวระเบิดเมกะตอนอีตอน เอ็กซ์ ห้าร้อย ราคาถูกมากแค่ สามแสนสามสิบ เซนเองอืมสั่งไปสักสิบอันเลยดีกว่า เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ฮะ โอ้นี่อะไรเหรอนี่ชุดไปงานปาร์ตี้วันเกิดของลูกฉันน่ะเอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือชุดซุปเปอร์ฮีโร่รุ่นพิเศษไม่เหมือนใครรุ่นเออซีโร่ซีโร่ครับ
ฟังดูเท่ระเบิดไปเลยนะมันมีอะไรพิเศษบ้างเหรอ
นี่ไม่ใช่ชุดธรรมดาทั่วไปนะขอรับถ้าได้ใส่แล้วล่ะก็เราก็จะกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ทันที
ว้าวแค่ใส่ชุดนี้ก็จะมีพลังซุปเปอร์ฮีโร่เลยเหรอครับ
พลังซุปเปอร์ฮีโร่เหรอเออขอดูก่อนนะเออพลังซุปเปอร์ฮีโร่เหรอชุดปาร์ตี้สำหรับเด็กเท่านั้นโอ้แน่นอนครับไม่ต้องโลเลลังเลเลยละใส่ปุ๊บมีพลังปั๊บเลย
โอ้เป็นพลังซุปเปอร์ฮีโร่แบบไหนอะ
พลังเสริมความมั่นใจนะขอรับ
เออความมั่นใจเหรอนั่นนับเป็นพลังด้วยเหรอ
นับสิครับนั่นเป็นพลังลับสำหรับซุปเปอร์ฮีโร่เลยนะว่าเขาต้องมั่นใจเกินร้อยซึ่งจะทำให้พวกเขาชนะ
อืม
เจอนี่ซะ บอไฟพิฆา
ไม
ต
ไม่ยอ
่อย่า
อย่าเพิ่งยอมแพ้โจมตี
โอเค
โอเคพลังอัศนีบาตพิฆาต
พลังอัศนีบาตพิฆาต
อืมคุณพูดถูกต้องมั่นใจแบบบ่อยๆโอเคครับผมซื้ออันนี้เลยเอ่อเท่าไหร่นะครับ
โอ้เออแอะชุดนี้น่ะถูกมากหลังจากที่ลดแล้วก็เหลือสามสิบล้านกับสามสิบเซนขอรับ
ทำไมแพงจังเลยผมเปลี่ยนใจไปซื้อระเบิดอีตอน เอ็กซ์ ห้าร้อยดีกว่า
โอ้ไม่ทำไมคิดแบบนั้นล่ะครับระบบเมกะตอนอีตอนน่ะไม่ได้ลดราคาไม่ลดก็ไม่คุ้มนะครับแต่ถ้าซื้อชุดซูเปอร์ฮีโร่ซีโร่ซีโร่เนี่ยมาลดตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบวกบวกพอลดแล้วก็เหลือแค่สามสิบล้านกับสามสิบเซนเท่ากับประหยัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบล้านกับอีกยี่สิบเซนทีเดียวนะขอรับ
โอ้ยลดกระหน่ำมากประหยัดไปตั้งร้อยกว่าล้านเนี่ย
อ่าใช่แล้วครับแบบนี้ไม่เสียชื่อว่าเรียนมาสูงเอ๊ะ
พ่อฮะเห็นชุดงานปาร์ตี้วันเกิดของผมไหม
เออเออเออคือพ่อยังไม่ได้ซื้อนะเออเอาเงินนี่ไปซื้อไอติมกินก่อนละกัน
ได้ครับพ่อ
โอ้โหเด็กน้อยน่ารักเอาล่ะผมซื้อสองชุดเลย
เออ
เป็นไงครับเจ้านายรู้สึกมั่นใจขึ้นบ้างหรือเปล่า
อือหือ อืมก็คงจะนิดนึงละมั้ง
เงอผมว่าแล้วว่ามันต้องได้ผลคุ้มค่าเงินทุกเม็ดที่ลงทุนไปโอ้ไม่นะพวก BoBoiBoy จะจับเอเลี่ยนชุดเกราะนั่นได้แล้ว
เฮ้ยเรามีเวลาไม่มากแล้วแล้วเข้าพบเราต้องรีบไปช่วยเขา
ออกไปจากดาวโลกของเราเดี๋ยวนี้นะ
ใช่แล้วกล่องนายถูกทำลายหมดนายแพ้แล้ว
เอ๊ะพวกนายคิดว่าฉันมีเกราะแค่ชุดเดียวงั้นเหรอฉันน่ะแค่ปล่อยพวกนายตายใจตั้งหากแหละยา
ฮะ <laughs> เขาเข้าไปในถังขยะทำไมอ่ะคุยหาของกินเหรอพวก
เอ๊ะ อืม
เฮ้ยไอเรื่องถังขยะออกมาเซ่มันจะตายไปเอ๊ะ
ฮะระวัง Gopal
อ้าเกิดเพอ
อี
ไม่นะเขาสร้างเกราะอันใหม่ขึ้นมาได้ยังไง
ฉันสามารถสร้างชุดเกราะใหม่ได้จากเศษขยะรอบๆตัวได้เสมอล่ะพวก
ฮ่าให้ฉันจัดการหมอนี่เองลูกปืน เออแย่
ฮะเกิดอะไรขึ้น Gopal
จนจนจนทนกลิ่นเหมือนไม่ไหว
ลูกปืนขยะ
ผนึกเงารังไหม ฉันต้านไม่อยู่
ฉันจะใช้บอลไฟเองBoBoiBoy อาคี
อย่านะ BoBoiBoy
ฮะ
ชุดเกราะเขาคือเศษขยะที่นำมาใช้ซ้ำและรีไซเคิลได้ซึ่งมีพวกก๊าซมีเทนซึ่งมันระเบิดได้
ใช่แล้วถ้าเราไม่ระวังอาจจะเกิดระเบิดและทำให้เกิดมลพิษในอากาศ
แล้วถ้าฉันใช้พลังวารีล่ะ
ไม่ได้แบบนั้นอาจจะทำให้น้ำเน่าเสีย
เฮ้ยรีบใช้สักพลังเถอะนะ
คอมโบพลังพิฆาตรัวหมัดต่อเนื่องเฮ้ยย่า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 
คลื่นพลังความเร็วสูง
เย้ยมึนหัว
ก็เป้า ไหนนั่งตรงนี้เฉยๆเถอะ
ฉันอยาก ต่อสู้ได้นะ
BoBoiBoy เควฟ
เสาปัทภี ปัทภีทวีคูณ เฮ้ย ฮะวิธีนี้ดูจะได้ผลเออฮะ
ย่า ชุดเกราะสุญญากาศย่า แค่นี้จิ๊บจอยมากถ้ามีขยะรอบตัวให้ก็สร้างเกราะใหม่ได้ตลอดเวลาจำเอาไว้
ไม่นะเราจะชนะเขาได้ยังไงรอบตัวเรามีแต่ขยะเต็มไปหมดเลยอืมรู้แล้วหญิงเราต้องให้ชาวบ้านทุกคนช่วยเก็บขยะรอบๆเมือง
รอฉันด้วยฉันไม่อยากอยู่เฝ้าตรงนี้เจ้าเอเลี่ยนกองขยะเหม็นเกินจะทนไหว
ขยะคายเรียกฉันว่าเอเลี่ยนกองขยะอย่างนั้นเหรออย่า
ไม่นะ
หักรึงเงา
อย่า กล้าลองดีละ
เหลือแค่เราสองคนที่พอจะสู้เขาไหวเหรอ BoBoiBoy
เราสามคนสิโกเลมปัทภี
ย่า กลิ้งกระดอนกระเด็นเย้
เฮ้ยมันเกิดเรื่องประหลาดอะไรขึ้นนะเอาชนะเอเลี่ยนได้ยัง
ยังเลยพ่อเราต้องขอให้คนในเมืองมาช่วยครับ
ให้ช่วยเหรอช่วยยังไงอะ
ช่วยทำความสะอาดบ้านและทิ้งของเสียลงถังขยะให้เรียบร้อยค่ะ
แต่มีกองขยะเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดจะจัดการกับมันยังไง
ง่ายๆค่ะเราแค่แยกประเภทขยะที่รีไซเคิลได้ตามหมวดหมู่ให้ถูกต้องส่วนขยะเปียกก็ให้ทิ้งลงถังสีเขียวส่วนที่แยกประเภทไว้เราก็รีไซเคิลค่ะ
เออเราแค่โยนทิ้งลงถังขยะไปทีเดียวไม่ง่ายกว่าเหรอจะเสียเวลาแยกไปรีไซเคิลทำไม
ไม่ได้เลยค่ะถ้าเราไม่รีไซเคิลก็จะทำให้ลานกองขยะไม่เหลือพื้นที่เก็บขยะ
ที่เธอพูดก็ถูกนะถ้ายังมีขยะเอเลี่ยนชุดเกราะก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก
เรามาช่วยรีไซเคิลขยะกันเออว่าแต่จะแยกประเภทไงอ่ะ
พลาสติกกระดาษและอื่นๆค่ะขยะประเภทพลาสติกยกตัวอย่างเช่นขวดน้ำดื่มทั่วไปถุงพลาสติกถุงร้อนใส่อาหารแล้วก็กล่องโฟมใส่อาหาร
อืม ขยะประเภทกระดาษ เช่น หนังสือพิมพ์เก่า วารสารและพวกกล่องหรือว่าลังกระดาษค่ะ
ส่วนขยะอื่นๆก็กระป๋องเครื่องดื่มขวดแก้วภาชนะใส่อาหารที่เป็นอลูมิเนียมและอื่นๆเข้าใจนะครับ
เข้าใจนะคะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
งั้นลุยกันเลย
งั้นลุยกันเลย
อืมขยะเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย
งานนี่
โอ้
ครับ
ย
นี่เลยหญิง
ขอบใจ Gopal
พลังแรงโน้มถ่วงเฮ้ย เฮ้ยย่า ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีจ้า
อืมทุกคนกำลังช่วยกันเก็บขยะทั่วทั้งเมืองเลย
เออก็ใช่แต่ยังเหลือขยะกาดเกลื่อนอยู่อีกมากเลยอะดูนั่นสิ
ไม่ต้องห่วงฉันจะเร่งความเร็วเวลาเองพลังควบคุมเวลา
เร่งเร่ง
ย่า
ลูกปืนของเสีย
ฮ่าฮ่าไม่ได้มีแค่นายคนเดียวที่มีเกราะหนาหรอก ฮะ
ไม่ต้องกลัวสหายวายร้ายของฉันเรามาช่วยนายต่อสู้แล้วล่ะเราเป็นมิตรกับนาย
หมอนี่เป็นใครนะพวกเพื่อนนายเหรอ
เออฉันก็ไม่รู้อะเหมือนจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
เฮ้ยนั่นอดูดูกับโพลบไง
อ๋อเหรอ เงอพวกเราคือ Zero Zero ซูเปอร์ฮีโร่
นี่ซูเปอร์ฮีโร่ต้องเป็นฝ่ายดีสิไม่ใช่ไปช่วยวายร้ายแบบเนี้ย
อืมก็จริงแฮะเออเราไม่ใช่ Zero Zero ซูเปอร์ฮีโร่แต่เราเป็น Zero Zero super evil
อ๋อเอาดูดูสินะ Zero Zero คือฉายาเอาล่ะถ้าอยากช่วยฉันนะพวกเรามารุมจัดการเจ้าเด็กน้อยนี่ด้วยกันเถอะ
เอาเลยพลอบ
โหมดเมกาโอฟ BoBoiBoy นายจัดการเจ้าก้ามปูส่วนฉันจัดการสองคนนี้เอง ชาโดว์ไทเกอร์โจมตี
เหนื่อยจัง
ว้าว เมืองเราสะอาดแล้วเย้
ในที่สุดฉันก็หายใจได้เต็มปอด
ไม่น่าเชื่อว่าเมืองเราจะสะอาดและสวยได้แบบนี้นั่นเนี่ย
ใช่เลยเราโชคดีที่เด็กๆบอกว่าต้องคัดแยกประเภทขยะรีไซเคิลยังไง
เห็นด้วยเลยละไม่อย่างนั้นเอเลี่ยนชุดเกราะคงชักขยะไปเพิ่มพลังอีกแน่ใจ
เราต้องรีบไปช่วย BoBoiBoy
โอเค
ย่า
อัดเงามาที่คาด
ฮะฮะไฮ ยาย เออไม่นะวาย เอ้ย
ลูกเตะ Zero Zero คำโร super evil อ่าอ่า
แรงเนมก้าปูนี่แน่นี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งได้ใจไปปัดทับพี่
แม่เราจะพิฆาต เป็นไง
เย้เราชนะแล้วครับเจ้านาย
ของพวกเราดูๆและบ๊อบพวกนายคือ Zero Zero Super Evil ที่เก่งที่สุด
ว้าว
เขาเรียกชื่อพวกเราผิดด้วยครับเจ้านาย
อย่างน้อยเขาก็ชมเราอยู่นะ
เอาล่ะพวกเรามาเผด็จศึกซุปเปอร์ฮีโร่ตัวน้อยสองคนนี้กันฮะ
รับทราบใช้ปืนเลเซอร์ทำลายล้างของพลอบว้า
ปืนเลเซอร์ทำ
พลังแรงโน้มถ่วง
เฮ้ยอุ้ย
ลูกเตะความเร็วสูงพันเท่า
อ่ะเฮ้ยยา
เฮ้ย ยาควงสว่าง
จงเปลี่ยนเป็นโดนัทแครอท
เอ้ยเปลี่ยนเป็นอาหารอย่างอื่นเลยไม่ได้เหรอ
เออโดนัทแครอท
เฮ้ Fang หยุดนะนั่นทำมาจากเศษขยะนะ
เฮ้ยเจ้าเด็กพวกนี้
หมัดพิฆาตทรงพลัง
โอ้ยพลังดูดสุนฮะขยะขยะหายไปได้หมดแล้ว
ฮ่าฮ่าเราคัดแยกขยะไปทิ้งและรีไซเคิลหมดแล้ว
เจ้าก้ามปูสร้างเกราะจากขยะไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ยไม่ไปไปไม่ได้เพื่อนช่วยที
เอ่อ <laughs> เห็นกันเถอะพอบ
Zero Zero Super Evil ขอลาก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวว้าย
ทีนี้นายจะทำยังไงล่ะไม่เหลือเกราะป้องกันแล้ว
ว่าไงล่ะครั้งนี้นายไม่รอดพ้นพลังของพวกเราแน่BoBoiBoy ดาบอัศนี ยา ยา
เมืองเราปลอดภัยแล้วล่ะ
เฮ้ยล้มเหลวอีกแล้วครับเจ้านาย
งั้นเหรอ
เฮ้อเฮ้อหัวเราะทำไมครับเจ้านาย
เราไม่ได้ล้มเหลวพลบแต่เราทำสำเร็จต่างหากล่ะ
เอ๋สำเร็จเหรอ
ใช่แล้วล่ะพลบในที่สุดฉันก็เจอเป้าหมายสูงสุดในชีวิตถ้าBoBoiBoyตั้งใจจะปกป้องคนดีๆบนโลกใบนี้ฉันเองก็จะตั้งใจปกป้องเหล่าวายร้ายบนโลกนี้นั่นคือเป้าหมายของฉัน
<laughs>
เริ่มตั้งแต่วันนี้ ฉายาของพวกเราคือ Zero Zero Super Evil เราคือเพื่อนรักของเหล่าวายร้ายพันธมิตรแห่งความชั่วร้าย
เจ้านายครับ เจ้าเอเลี่ยนชุดเกราะทำงานล้มเหลว
ไม่เป็นไร เขาเป็นแค่เครื่องมือหลอกล่อเพื่อจุดชนวนไฟแค้นที่ฉันต้องชำระ คอมพิวเตอร์ เดินหน้าเต็มกำลังมุ่งหน้าไปยังโลก